ใต้ตึกเรียนร้างหลังมหาวิทยาลัยเก่า มีเรื่องเล่าว่า ถ้าคนสองคนจูบกันในคืนฝนตก แล้วเอ่ยชื่อกันสามครั้ง หนึ่งในนั้นจะไม่ตาย แต่อีกคนจะถูกเลือกแทน ไม่มีใครเชื่อ จนวันหนึ่ง พบศพผู้หญิงใต้บันไดหนีไฟ ริมฝีปากเธอมีรอยเหมือนถูกจูบเป็นครั้งสุดท้าย ทุกคนบอกว่าอุบัติเหตุ แต่ผมรู้ว่าไม่ใช่ เพราะคืนนั้นผมอยู่ที่นั่นกับเธอ และเป็นคนพูดชื่อเธอซ้ำสามครั้ง ผมไม่คิดว่าคำสาบานเล่นๆ จะกลายเป็นพันธะที่ต้องแลกด้วยชีวิต บางคำสัญญาไม่ได้ต้องการความรัก แต่มันต้องการเจ้าของดวงวิญญาณ ผมชื่อคิน เธอชื่อพิมพ์ เราเรียนสาขาเดียวกัน แต่สนิทกันเพราะต่างคนต่างเหงา พิมพ์เป็นคนเงียบ เหมือนแบกอะไรบางอย่างไว้ในดวงตา ส่วนผมกลัวการถูกทิ้ง เรามักหลบมาคุยกันใต้ตึกเก่าหลังหนึ่ง ตึกที่ไม่มีใครใช้แล้ว เพราะโครงสร้างทรุด แต่สำหรับเรา มันคือที่เดียวที่ไม่มีใครตัดสิน คืนหนึ่งฝนตกหนัก เราหลบอยู่ใต้ตึก เสียงฟ้าร้องเหมือนหัวใจสั่น พิมพ์พูดเบาๆ ถ้าโลกใจร้ายกับเรา เราก็แค่ต้องรักกันให้แรงกว่า ผมเชื่อ เชื่อว่าเธอคือเหตุผลเดียวที่ผมยังอยู่ เราจูบกันตรงบันไดหนีไฟ ไฟกระพริบเหมือนลมหายใจสุดท้ายของตึก เธอเรียกชื่อผม ผมเรียกชื่อเธอกลับ ซ้ำสามครั้ง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการแลกที่ไม่อาจยกเลิก หลังคืนนั้นพิมพ์เริ่มหนาว ทั้งที่อากาศร้อน ฝันเห็นผู้หญิงไร้หน้ายืนยิ้มอยู่ใต้ตึก วันหนึ่งเธอเป็นลม หมอบอกว่าหัวใจเธอเหมือนกำลังหมดเวลา ผมนั่งเฝ้า ได้ยินเสียงกระซิบใต้เตียง จะแลกไหม ผมกลับไปใต้ตึก เอ่ยชื่อพิมพ์ทั้งน้ำตา ถ้าต้องมีใครตาย เอาผมไปแทนเธอ ไฟดับ ลมพัดแรง เงาผู้หญิงไร้หน้า พยักหน้า พิมพ์ฟื้น หัวใจกลับมาเต้นปกติ แต่ผมไม่รู้เลยว่า ตัวเองเพิ่งขายชีวิตให้บางสิ่ง ผมกลัวตาย จึงหนี ไม่รับสาย ไม่กลับไปหา ย้ายหอ เปลี่ยนเบอร์ ทุกคืน ฝันเห็นพิมพ์ร้องไห้ใต้ตึก เสียงถามซ้ำว่าเมื่อไหร่จะมาแทน เพื่อนเริ่มตายทีละคน เหมือนถูกเลือกแทนผม ผมกลับไปใต้ตึก เห็นพิมพ์ยืนรอ ป้ายหมายเขียนว่า ผู้ใดผิดคำแรก คนรอบข้างจะตายแทนจนกว่าจะชดใช้ พิมพ์ยิ้ม คิน ฉันไม่เคยป่วย ฉันแค่ถูกเลือก ตั้งแต่เธอเรียกชื่อฉันครั้งที่สาม เธอคือเครื่องสังเวย ผมคือคนเปิดประตู และใต้ตึกเก่า ยังรอคู่รักคู่ใหม่เสมอ